สวัสดีค่ะ พบกับ KruTum ธนพร และนี่คือคลิปที่สองนะคะ นักเรียนขณะนี้รูปภาพได้หายไปแล้ว กลับกลายเป็นการเขียนด้วยจำนวนบวกที่เท่าๆกันแทน นักเรียนเห็นไหมคะ แล้วเราจะแปลงร่างการบวกจำนวนที่เท่าๆกัน ซ้ำๆซ้ำๆ ให้เป็นการคูณ นักเรียนมาดูตัวอย่างค่ะแปดบวกแปดบวกแปด แปดบวกกันสามครั้ง แปดบวกกันสามครั้ง สามครั้งคูณแปด สามคูณแปด เท่ากับยี่สิบสี่ ไปดูข้อต่อไปค่ะลูก หกบวกหกบวกหกบวกหก ทั้งหมดอันนี้เป็นจำนวนครั้งนะคะ นักเรียนใส่เลยลูก อันนี้เป็นจำนวนครั้ง เอ่อ สี่ครั้ง คูณหก เท่ากับหก สี่ ยี่สิบสี่ เก่งมากค่ะ ไปทำข้อสองพร้อมกันเลยค่ะลูก ตัวแรกเป็นจำนวนครั้งนะคะ เหมือนกับตัวนี้ค่ะ ห้าบวกห้าทั้งหมดกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้ง เท่ากับหกครั้งคูณห้า คูณจำนวนห้า หก ห้า สามสิบ ใครตอบถูกติ๊กถูกเลยนะลูก นี่ค่ะ ติ๊กถูกเลยค่ะ มาดูข้อสามนะคะ นักเรียนนับจำนวนครั้งก่อนค่ะ สิบบวกกัน เท่าเท่ากัน สิบบวกเท่าเท่ากันทั้งหมดกี่ครั้งลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาจำนวนครั้งมาไว้ข้างหน้า เจ็ดครั้งคูณ สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ เก่งมากค่ะ ติ๊กถูกให้ตัวเองเลยลูก ต่อไปไปดูข้อที่สี่ เอาจำนวนครั้งมาก่อนค่ะลูก ยี่สิบห้าบวกเท่าเท่ากันทั้งหมด สี่ครั้งเท่ากับ สี่ครั้ง คูณ ยี่สิบห้า ใช่แล้วค่ะ ท่องไม่ไหวใช่ไหมคะ เอาห้าคูณสี่ก่อนลูก เอาหลักหน่วยไปคูณสี่ก่อน ห้า สี่ได้ยี่สิบ ใส่มีศูนย์ มีสองกับศูนย์ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนแล้วทดสองตรงนี้ สี่ สอง แปด เก้า สิบ ได้หนึ่งร้อย เก่งมากค่ะ ไปดูเป็ดน้อยกระโดดในแบบฝึกหัดต่อไปลูกไป ไปต่อเลยค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เป็ดตัวน้อย กระโดดได้ครั้งละสองหน่วย เจ้าตัวนี้กระโดดทั้งหมด สี่ครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ครั้งละสอง นำครั้งละสองคูณสี่ครั้ง เป็ดตัวนี้กระโดดได้ทั้งหมด แปด หน่วย หรือแปดเซนก็ได้ แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่าคืออะไรนะคะแปดเซนหรือแปดหน่วย แต่มาดูเป็ดตัวนี้ มีกำลังสูงมาก กระโดดครั้งหนึ่งได้ถึงสามหน่วย กระโดดเพียงกี่ครั้งได้ไกลกว่าตัวแรกอีกนะคะ ไปดูค่ะ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง ไปดูค่ะ นำ จำนวนครั้งก่อนก็ได้ลูก กี่ครั้งคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง สี่ครั้ง คูณกับ ครั้งละเก้าหน่วย เอ้ย ครั้งละสามหน่วย สี่สามสิบสอง กระโดด แค่ สี่ครั้งก็ไปไกลถึงสิบสองหน่วย หรือจะเป็นสิบสองเซนติเมตรก็ได้ สิบสองหน่วย มาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้กระโดดแข็งแรงมาก กระโดดครั้งหนึ่งได้ ห้าหน่วย เจ้าตัวนี้กระโดดแค่กี่ครั้งเองได้ถึงยี่สิบห้าเนี่ย ไปดูสิคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ไปดูวิธีเขียนการคูณกันค่ะลูก นำจำนวนครั้งขึ้นก่อนก็ได้ ห้าครั้ง ห้าครั้ง คูณกับ ครั้งละห้าหน่วย ห้าคูณห้า ได้เท่ากับยี่สิบห้า ตรงกันเห็นไหมคะ พอจะเข้าใจการคูณ แล้วหรือยังคะลูก ทิ้งมาหนึ่งปี สมัยปสอง เอาละ เดี๋ยวเราจะไปต่อในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน สวัสดี รักษาสุขภาพ